สี่ประเด็นประเด็นที่สามครับ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าขณะนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า รัฐบาลคงเลือกที่จะไม่เดินหน้า แตกหักกับมวลชนหรือประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะทราบดีว่าเรื่องนี้เป็นเงื่อนไข ที่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนั้นไม่เห็นด้วย ไม่ว่าจะสะท้อนออกผ่านผลการสำรวจของหลายสำนัก ไม่ว่าจะสะท้อนออกมาจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนในภาคต่างๆ จึงเป็นเหตุให้คุณทักษิณนั้นตัดสินใจ ในการที่จะสั่งการให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้น เดินหน้าทำประชามติ ก่อนการลงมติ ในวาระที่สาม ซึ่งจะเห็นว่าสอดคล้องกันทั้งคำพูดของคุณทักษิณที่ฮ่องกงเมื่อวานนี้ กับคุณยิ่งลักษณ์ ที่ทำเนียบรัฐบาล ผมจึงเชื่อว่าขณะนี้คุณทักษิณนั้น ต้องการที่จะไปถึงเป้าหมาย จึงต้องการที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับรัฐบาลชุดนี้ นี่ก็แสดงให้เห็นอีกครั้งครับว่าคุณทักษิณนั้นเห็นเป้าหมายของตัวเองนั้นสำคัญที่สุด จึงเลือกที่จะผิดสัญญากับคนเสื้อแดง ผิดสัญญากับกลุ่มคนสนับสนุนที่ต้องการให้ลงมติวาระสามเดินหน้าโดยไม่ฟังเสียงคัดค้าน แต่คุณทักษิณกลับเลือกที่จะใช้วิธีประนีประนอมเพื่อให้ผลประโยชน์ของตัวเองนั้นไม่ถูกขัดแย้งหรือตกลงไป แต่ผมอยากเรียนไปยังคุณยิ่งลักษณ์นะครับ ผ่านไปยังพรรคร่วมรัฐบาล ว่าหากจะมีการลงประชามติแล้ว ขอให้ท่านได้สรุป มาตราที่จะมีการแก้ไข ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้กับประชาชนได้รับทราบก่อนการลงประชามติด้วย การประชุมของหัวหน้าพรรคร่วมใน สองสาม วันที่จะถึงนี้ ผมอยากให้มีการสรุป รัฐธรรมนูญที่พรรคร่วมรัฐบาลนั้นเห็นว่าเป็นปัญหา และควรจะแก้ไขเพื่อพัฒนากระบวนการทางการเมือง เพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศได้ร่วมกันตัดสินว่า สิ่งที่พวกท่านกำลังจะแก้นั้น เป็นผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ เป็นการพัฒนาระบอบประชาธิปไตย เป็นการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชน เป็นการเพิ่มสิทธิ์ ขั้นพื้นฐาน ให้กับประชาชนของประเทศ จริงอย่างที่ท่านกล่าวอ้างหรือไม่ หรือเป็นเพียง ละครที่พวกท่านสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามประโยชน์ของกลุ่มบุคคล หรือบุคคลที่ทรงพลังอิทธิพลอยู่หลังรัฐบาลเท่านั้น